ภารกิจหลังเลิกงานในวันนี้นะคะ ก็คือการเก็บแอปเปิลค่ะทุกคน
บอก
ว่าแอปเปิลที่บ้านบีนะคะ มันดกมากๆเลยค่ะช่วงนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะบีก็เลยว่าจะเก็บไปฝากเพื่อนร่วมงานค่ะลูกที่สุกๆแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ด้านบนค่ะตอนแรกบีก็ว่าจะปีนขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามันหาทางขึ้นไม่ได้ค่ะเลยทำได้อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกพวกต่ำๆที่ยื่นมือถึงนะคะ ก็มีเยอะมากๆเหมือนกันค่ะบางลูกมันก็ยังไม่สุกดีนะคะบีก็เลยเลือกเก็บเอาลูกที่คิดว่ามันน่าจะสุกแล้วค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าบีชอบแอปเปิลเขียวที่บ้านมากๆเลยค่ะเพราะรสชาติที่เก็บจากต้นสดๆนะคะต่างกับที่เราซื้อในร้านมากๆเลยค่ะ
มัน
เวลาที่บีไปซื้อในห้างนะคะรสชาติจะออกแบบเปรี้ยวๆจืดๆค่ะ
รส
แต่ลูกที่เก็บแบบสดๆจากต้นนะคะ มันมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆอมหวานค่ะ แทบจะหวานนำไปเลย แล้วน้ำนี่คือชุ่มฉ่ำมากๆค่ะ แอปเปิลปีนี้นะคะ มันดกมากค่ะ บีก็เลยจะเก็บไปฝากพี่สาวคนจีนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าแกบอกว่าแกชอบแอปเปิลเขียวค่ะพอดีเลยค่ะ
ค่ะ
มีเพื่อนช่วยกิน เพราะทุกๆ ปีนะคะ ยอมรับเลยค่ะว่าบีกินไม่ทัน ตอนแรกบีก็กะว่าจะเอาไปดองนะคะ จริงๆ คือบีไม่รู้วิธีดองค่ะกลัวทำออกมาแล้วทำให้ตัวเองท้องเสีย
ค่ะ
พอตั้งแต่เกิดมานะคะบียังไม่เคยดองอะไรสักอย่างเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าไม่ทำจะดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
แค่กินสดๆนะคะ ก็อร่อยมากๆแล้วค่ะ ถ้าเปรียบเทียบแอปเปิลที่ประเทศอังกฤษนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับที่ไทยมีต้นมะม่วงค่ะ ที่นี่นะคะจะบอกว่าขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ ข้างถนนก็มีนะคะ และคนที่นี่ส่วนใหญ่นะคะเขาก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ อันนี้บีก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเพราะอะไร เพราะที่บ้านของบีนะคะ สามีก็ไม่กินค่ะ พ่อปู่ก็ไม่กิน แม่ย่าก็ไม่กินเหมือนกันนะคะ มีแค่บีคนเดียวเลยค่ะที่กิน เวลาที่บีกลับมาจากที่ทำงานนะคะ แล้วเห็นแอปเปิลหล่นลงพื้นนี่คือแบบเสียดายมากๆค่ะ แต่ก็กินเยอะไม่ได้นะคะ เพราะท้องอืด พอเก็บไปเก็บมานะคะ คิดว่าต้องใช้ผู้ช่วยแล้วค่ะ เพราะว่ามันสูงมาก บีก็เลยเรียกให้สามีนะคะ มาช่วยเก็บให้ค่ะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะคะ เพราะสามีของบีก็เอื้อมไม่ถึง ก็เลยคิดหาวิธีนะคะ ว่าจะขึ้นไปเก็บยังไงดี มองไปมองมาในสวน ก็ไปเห็นรูปปั้นหินพอดีค่ะ บีก็เลยคิดว่าจะเอามาวางใต้ต้นแอปเปิลค่ะ แล้วบีก็จะปีนขึ้นไปเก็บนะคะ แต่จะบอกว่ารูปปั้นนะคะ คือหนักมาก ขนาดบีและสามีนะคะ ยังแทบจะยกไม่ขึ้นเลยค่ะ ตอนที่กำลังยกหินมานะคะ คิดถึงไม้สอยมะม่วงที่บ้านมากๆเลยค่ะ แต่แถวบ้านบีนะคะ หาไม้ยาวๆนี่คือยากมากๆค่ะ ถ้าอยู่ที่ไทยบ้านเรา ตัดต้นไผ่เล็กๆก็เอามาสอยได้แล้ว แต่ที่นี่นะคะ คือไม่มีเลยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะเวลากระชั้นชิดหาวิธีอะไรได้ก่อนก็เอาวิธีนั้นก่อนค่ะ วันนี้บีเก็บแอปเปิลได้เกือบ 20 ลูกเลยนะคะ และคิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะสุกเยอะกว่านี้ค่ะ รอบหน้านะคะบีจะเอาบันไดมาปีนขึ้นไปค่ะ ปีที่แล้วนะคะบีก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ มีผู้ช่วย หลังจากที่บีเลิกงานมานะคะพ่อปู่ก็เก็บให้บีเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนแรกบีก็กะว่าจะพอแล้วนะคะ แต่ว่าสามีของบีเรียกไปเก็บอีกลูกค่ะ ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยค่ะ บีต้องปีนไปอีกรอบนึงนะคะ แต่ลูกนี้คืออยู่ค่อนข้างสูงค่ะบีเกือบจะเก็บไม่ได้เลยค่ะ แอปเปิลสีแดงปีนี้นะคะ ของปีนี้มีไม่ถึง 20 ลูกค่ะ แต่จะบอกว่าอร่อยมาก แต่บีจะเอาไปให้เพื่อนร่วมงานหมดเลยนะคะ เพราะช่วงนี้บีกินแอปเปิลแทบทุกวันเลยค่ะ กินมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะท้องอืดค่ะ ตอนนี้กำลังวางแผนกันนะคะ ว่าจะเก็บต่อไหม ผลสรุปก็คือวันนี้ขอยอมแพ้ก่อนค่ะ พอยกหินมาเมื่อกี้คือเหนื่อยมาก